ใกล้แล้วนะวีนาสู้ไปด้วยกันทำฝันของพวกเราให้เป็นจริงกัน ได้ค่ะทุกคนสู้ตาย ทุกคน มาแล้วค่ะ จัด station แต่งหน้าทำผมเรียบร้อยสำหรับวันพรุ่งนี้ station พร้อม คนพร้อม Ready for the interview? I am so ready, and I wanted to really show you guys who I am, and I want you guys to know my story. I wanted to dig deeper, and tomorrow I hope it will be the day that we can do so. พรุ่งนี้วันเกิดบอลลูนเหรอว้ายสาวบอลลูนพรุ่งนี้วันเกิดบอลลูนเดี๋ยวต้องแบบ ไป happy birthday ชีดีกว่า หาคอนเทนต์แกล้งชีดีกว่า คนเข้าด้อมเยอะมากเข้ามาหาพี่หมอปิง พี่หมอถ้าพี่หมอขอความช่วยเหลือบอกวีนาได้นะคะ เอ็นดูมาก ทำดีทุกวันเลยขอบคุณนะคะ สู้ตายกันไปทุกวันนะคะ สู้กันไปทุกวันทุกคน เพราะชีวิตคือการสู้ ขอให้ปีนี้วีนามงขอบคุณนะคะ ทุกคนฝากเข็มกลัดอยู่ไปเร็วคนละหนึ่ง ขอเข็มกลัดคนละหนึ่งได้บอเดี๋ยววีนาแชร์ไปในด้อมก่อนหลายๆคนน่าจะไม่รู้ว่าวีนามาไลฟ์อยู่ตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ จะล้างหน้าแล้วก็นอนแล้วค่ะ 5 วิ แชร์ไปในด้อมให้หน่อยได้ไหม หาเรื่องแกล้งนางเหรอ หาเรื่องแกล้งบอลลูนดีกว่า ชีต้องรู้แน่เลยว่าเราแกล้งอ่ะ ถ้าอย่างนี้ให้ชีไม่รู้ดีทุกคน เหนื่อยไหมสนุกกับทุกช่วงเวลานะ ใช่ ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ Golden Tulip นะคะ วันนี้อยากมาร์กหน้ามาก โอเค เสร็จ ทุกคนจะบอกว่าพี่นาได้ยินเสียงซาร่าไหมไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินนะคะ ทุกคนจะบอกว่า มันมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่อะตอนนี้ ถ้าทุกคนซื้อเข็มกลัด 1 อัน จะได้บัตรรอบชุดประจำชาติ 2 ใบ บัตร prelim 2 ใบ ถ้าซื้อกระเป๋าจะได้บัตรรอบ prelim 2 ใบ คือเลิศมาก โปรโมชั่นเลิศมากทุกคน บอสน่าจะจัดมาให้ อ้าส่งผิด ตาย ตายแล้ว ส่งเข้าผิด ไปส่งกรุ๊ป MUT ชีไม่ไหวละคุณแม่ เอาใหม่ เชียร์กันหนักละ เชียร์กันหนักละ ชีไป add ออกรุ๊ป MUT ที่มีบอสอยู่ด้วย ชีไม่ไหวละ อ่ะด้อมเอาใหม่ส่งด้อมไปละคนอ่านไป5คนขออภัย5คนที่อ่านนะคะ <laughs> อยู่ตรงนอนถูกต้องพรุ่งนี้ Happy Birthday บอลลูนด้วยใช่ครับผม คือจะบอกว่า มีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ถ้าทุกคนซื้อใช่ไหมเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นเข็มกลัดก็ได้ทุกคนจะได้บัตรด้วยอ่ะ คือถ้าซื้อ Universe Bag นะ1ใบให้บัตรรอบ prelim 2ใบนะคะถ้าซื้อเข็มกลัด1ชิ้นก็จะได้บัตรรอบชุดประจำชาติ2ใบบัตรรอบ prelim อีก2ใบ คุ้มมากทุกคนซื้อเถอะ เพราะว่าเข็มกลัดราคาในราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทอะ ได้บัตรทั้ง2รอบเลยก็คือว่าได้รอบชุดประจำชาติ2ใบแล้วก็รอบ prelim 2ใบด้วย รอบห้องดำกี่บาทคะ590นะคะ เสียง ghost เสียงวีนาคือเสียง ghost หรอ วีนาว่าวีนาน่าจะตื่น เร็วหรือเปล่าเขาแบบ ไม่หวังว่าจะไม่ไปรบกวนเขานะ เก็ตมาเราก็เกรงใจ ซื้อ cleansing oil ตามวีนามาด้วยวันนี้เป็นไงคะใช้ดีไหม เพราะวีนาใช้ทุกวันมันง่ายดี ขออนุญาตคลีนหน้าไปด้วย ทุกคนบอกอีกรอบสำหรับใครที่ไม่ทันนะคือว่า ตัวที่เป็น เข็มกลัดอะถ้าทุกคนซื้อวันนี้อะเขาจะให้บัตรรอบชุดประจำชาติ1ขอดูอีกทีเพื่อความมั่นใจ รอบชุดประจำชาติ1รอบ prelim เอ้ยรอบชุดประจำชาติ2รอบ prelim 2ถ้าซื้อเข็มกลัด MU 1ได้บัตรรอบชุดประจำชาติ2ใบบัตรรอบ prelim 2ใบถ้าซื้อกระเป๋าจะได้บัตรรอบ prelim 2ใบอ่ะประมาณนี้ คือวันนี้ใครซื้อกระเป๋าไปก็จะได้ฉ่ำๆเลยนะได้บัตรฉ่ำๆเลย ก็เหมือนกับซื้อบัตรทางอ้อมอ่ะทุกคนเขาจัดโปรมาให้จะได้คุ้มสำหรับทุกคนนะคะ ซาร่าบอกไม่ได้ยินทุกเสียง แต่ซาร่าบอกไม่ได้ยินเสียงตอนเราไลฟ์นี่นะ ใช่ป่ะ ก็ไม่รู้ชีนะเดี๋ยวชีก็จะมาเดี๋ยวถามชีพรุ่งนี้เช้าตอนกินข้าวก็ได้ เสียงสาวของซาร่าอุ๊ปส์ อุ๊บ ชีบอกว่าจะได้ยินเสียงของตกอะไรไม่ใช่หรอแบบว่าถ้าวีนาทำอะไรตกอะชีจะได้ยิน เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้ oil เพราะว่า oil หมด จะสั่งแล้วหมด จริงๆเอามาสำรองด้วยแต่ว่าตัวสำรองอะส่งกลับล็อตของกลับบ้านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอันใหม่เอา oil มา oil เช็ดหน้า ชีบอกว่าได้ยินเสียงวีนาตดค่ะ เป็นไปได้เหรอ อะไรนะ ได้ยินวีนาไลฟ์เลยมาช่องวีนาเอ้านึกว่าวีนาไลฟ์สรุปจริงไหมจริง นี่ฉันงงอ่ะ คุณแม่กลับยังคะคุณแม่อยู่กรุงเทพนะคะ คุณแม่อยู่ยาวจนกว่าจะแบบว่า ขออนุญาตแช่ทิ้งไว้ประมาณ30วิจนกว่าจะแบบว่าลูกสาวประกวดจบแล้วคุณแม่ขอดูอีกทีนึงว่า จะกลับไปที่แคนาดาไหมแล้วกลับมาใหม่หรือจะอยู่ยาว ก็แล้วแต่คุณแม่เพราะว่า จะต้องไปดูน้องดูพี่ดู อะไรด้วยไง ไม่รู้งานลาได้นานแค่ไหน พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงลูก 6:30ค่ะ พรุ่งนี้ 6:30นะแม่ กองนัด9 โมง เราเจอกัน 6:30ลูกสาวจะเสร็จประมาณ 8 โมง 8 โมง คุณแม่วีนาน่ารักเหมือนกันใช่ คุณแม่วีนาก็เรียบร้อย คือพอ แบบ เข้าใจปะ ไม่เคยได้อยู่ในสถานการณ์สังคมกับคุณแม่เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ตอนจะอยู่ก็จะเป็นแบบอยู่ด้วยกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็เพิ่งมารู้ตัวว่าอ๋อโอเค เหมือนคุณแม่มากก็คือว่าเป็นคนเรียบร้อยเวลาแบบอยู่ในเมื่อก่อนอะนะ ชุดประจำเที่ยงคืน15นอนอะไรงั้นใช่ เที่ยงคืน15ลงแล้วแม่แม่กดกันก่อนเร็วจะบอกว่า เข็มกลัดนะถ้าซื้อวันนี้รอบชุดประจำชาติได้ไปเลยบัตร2ใบแล้วก็ได้บัตรรอบ prelim 2ใบแล้วถ้าซื้อกระเป๋าวันนี้ได้บัตรรอบ prelim ไปด้วย2ใบ คุ้มมากทุกคนซื้อเหอะ เพราะว่า เหมือนซื้อบัตรทางอ้อมอ่ะใครที่แบบว่ายังไม่ได้ซื้อบัตรใช่ป่ะซื้อกระเป๋าไปเลยได้บัตรรอบ prelim 2ใบ เลิศมากคุณแม่ แล้วที่สำคัญนะทุกคนมาใช่ป่ะก็ถือกระเป๋ามาได้ด้วย ถือกระเป๋ามาเลยเพราะว่ามันก็จะเป็นแบบ statement อยู่เนาะ ว่าแบบ ฉันคือแฟนพันธุ์แท้คุณย่ามา final ไหมคุณย่ามาตั้งแต่รอบชุดประจำชาติแล้วค่ะเนี่ยคุณย่าถึงแล้ว ถึงกรุงเทพแล้วคุณป้าก็มา กันทุกคน รวมพร้อมใจกันมา เฮฮาปาร์ตี้ ปีนี้สนุกมากเวลาผ่านไปเร็วจริงปีนี้สนุกมากทุกคนเวลาผ่านไปเร็วจริงอ่ะ ผ่านไปเร็วเกินอ่ะ แต่ก็ดีแหละ ผ่านไปเร็วมาก อะเดวถามมาของไหมก็ทักไปหาเดวเนี่ย ถามว่าอยู่ห้องไหนชีตอบยัง อ๋อชีตอบแล้ว บอกชีว่า5 นาทีล้างหน้าเสร็จเดี๋ยวเดินไป5 นาที โอเคโอเคเดี๋ยวเดินไป5 นาที บอกชีละ ชีตอบละ ว่าฝากกระจกไว้กับเดว ชีน่ารักมากเพราะว่ากระเป๋าชีโล่ง ก็เลยแบบเอ๊ะเดวกระเป๋าโล่งเหรอฝากหน่อยนะ ชีก็ให้ฝากเลยค่ะ อยากนอนแล้วก็เลยรีบล้างหน้า สัญญาว่าจะนอนภายในเที่ยงคืน15แม่แม่คิดว่าฝากหมวก แม่แม่ ทำไมคิดว่าลูกสาวขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค จีเช็ดหน้าฉ่ำมาก ใช่เดี๋ยววันนี้นอนเร็วพรุ่งนี้จะแจ่มใส ห้องน้ำเต็มที่นะส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ ขอเช็ดอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจ เพราะชีสะอาดแล้ว ทุกคนรอบสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันไปนะ วันนี้ถ้าทุกคนซื้อเข็มกลัด MU ที่วินาปักไว้ให้นะจะได้บัตรรอบชุดประจำชาติ2ใบแล้วก็บัตรรอบ prelim อีก2ใบแล้วถ้าทุกคนซื้อกระเป๋า MU ที่อยู่ในตะกร้านะวันนี้ทุกคนได้รับไปเลยฟรีบัตรรอบ prelim 2ใบโอเคป่ะ คือใครที่ยังไม่มีบัตรรอบ prelim หรือว่าใครที่แบบกำลังตามหาไม่ต้องไปซื้อแค่บัตรอย่างเดียวมันคือราคาบัตร2ใบก็เท่ากับราคากระเป๋าแล้วอะ โดยประมาณนะคะ และยิ่งซื้อเข็มกลัด MU อะคุ้มสุดก็คือบัตรรอบชุดประจำชาติได้2ใบแล้วใบได้ prelim อีก2ใบ คือที่แถมฟรีนี่คือได้ราคาเข็มกลัดคืนแล้วนะ จริงๆวืออะไรกันคะใครวือคะ วืออะไรคะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้เต็มที่นะได้ครับผม ไม่อ่านไม่ทันนะแม่ขี้เกียจเลื่อน เดี๋ยวเขาวันหลังเขาก็มาเดี๋ยวค่อยว่าวันหลังนะ ว่าเขาว่างงาน ทำให้ได้นะเนาะขอบคุณค่ะทำให้เต็มที่นะ เลือดเกินโอเค ไปนะ ไปนอนแล้วนะถึงกันไลฟ์ล้างหน้านี่เร็วมาก ไปนอนแล้วนะคะทุกคน ฝากทุกคนนะ ประกาศนะคะ บอกก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้ใครที่ซื้อเข็มกลัด MU นะคะ ผมลูกสาวได้ป่ะเนี่ย โอเค วันนี้นะคะ วันนี้ใครที่ซื้อบัตร เอาใหม่ ใครที่ซื้อเข็มกลัด MU นะ วันนี้ได้บัตรรอบชุดประจำชาติ 2 ใบแถมไปเลยนะ ได้บัตรรอบ prelim อีก 2 ใบนะคะ แล้วใครที่ซื้อกระเป๋า MU นะคะ วันนี้นะ ได้บัตรรอบ prelim 2 ใบ คือจะบอกว่าซื้อเข็มกลัดคุ้มมาก เพราะว่าทุกคนได้ไปเลย 4 ใบ ก็คือรอบชุดประจำชาติ 2 รอบ prelim อีก 2 4 ใบฉ่ำๆ คุ้มมากก็คือได้ราคาบัตรเนี่ยคือเหมือนได้ฟรีไปเลย แต่จริงๆคือเหมือนกับซื้อบัตรปกติแล้วได้เข็มกลัด MU ไปด้วยนะ ทุกคนจะได้แปะ จะได้ติดมานะคะ มาดูกันนะคะ ส่วนกระเป๋านะคะ บัตรรอบ prelim 2ใบได้ไปเลยฟรี เหมือนกับว่าซื้อกระเป๋าแล้วได้แบบบัตรแถมไปเลยกระเป๋าอยู่ราคา แล้วก็รวมๆแล้วหักไปแล้วเหลือ 3,000 กว่าบาทเองอะนะคะ มา10 นาทีใช่ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดตะกร้ากันนะ กดกันด้วยนะ ซื้อกันหน่อยนะคะ จะได้บัตรแล้วก็ได้ไปดูแบบอะไรฉ่ำๆกันนะคะ โอเค วันนี้ลูกสาวไปนอนแล้วนะ ไปล้างหน้าเสร็จแล้วอาบน้ำนอนนะคะ หลับปุ๋ยพรุ่งนี้ตื่นมา เจอกันใหม่ 6:30โดยประมาณ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะ บ๊ายบาย good night นะคะ ไปหาน้องเดียวก่อน บ๊ายบาย